เปิดหลักฐานเด็ดเขมรหมดสิทธิ์เคลมปราสาทตาควายเมื่อรู้ความจริงข้อนี้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมมีประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับปราสาทตาควายนะครับอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมท่านได้ร่วมรับรู้ไปด้วยกันนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ผมได้มาจากการอ่านหนังสือพิมพ์นะครับฉบับหนึ่งที่เขียนไว้เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับซึ่งข้อความในข่าวที่ผมนำเสนอนี้นะครับเป็นสิ่งที่ยืนยันอย่างชัดเจนเลยว่าปราสาทตาควายซึ่งอยู่ในความสนใจของผู้คนในขณะนี้นะครับอยู่ในเขตอธิปไตยอยู่ในการดูแลของคนไทยอย่างแน่นอนนะครับ และผู้ที่ดูแลปราสาทแห่งนั้นมาเป็นเวลาเนิ่นนานก็คือทหารพรานของไทยนั่นเองครับ โดยหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับในคอลัมน์รายงานลึกจากรั้วมหาวิทยาลัยดังกล่าวนะครับได้นำเสนอว่ามีอาจารย์จากสถาบันราชภัฏสุรินทร์นะครับนักเขียนและช่างภาพจากนิตยสารเมืองโบราณ และก็ยังมีนักเขียนนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับได้เดินทางไปยังปราสาทตาควาย โดยมีการประสานงานกับกรมทหารพรานที่ 26 นะครับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อศึกษาเกี่ยวกับปราสาทดังกล่าวนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือในการไปครั้งนั้นนะครับมีการสัมภาษณ์ พันตรีสุวัฒน์วงศ์วาดนะครับและพันตรีสุวัฒน์วงศ์วาดก็ได้นำเสนอกับนักข่าวไว้ดังนี้ครับ เมื่อก่อนปราสาทถูกบดบังด้วยต้นไม้หนาเหตุนี้จึงไม่สามารถพบเห็นจากการถ่ายภาพทางอากาศได้ หลังจากสงครามสงบ ทหารที่เข้ามาดูแลพื้นที่นี้จึงต้องคอยตัดเถาวัลย์รากไม้และกิ่งไม้ออกให้พ้นเพื่อไม่ให้มันพังเร็ว และพวกเราก็ได้แต่คอยดูแลรักษาเพื่อรอผู้เชี่ยวชาญเข้ามาพิสูจน์นี่แหละครับคุณผู้ชมคือสิ่งที่ยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าปราสาทตาควายนะครับอยู่ในการดูแลของคนไทยซึ่งในการออกลาดตระเวนนะครับเพื่อการปกป้องดูแลพื้นที่นี้นะครับเป็นหน้าที่ของกรมทหารพรานที่ 26 นะครับและเมื่อปราสาทแห่งนี้อยู่ในการดูแลของคนไทยมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้วนะดังนั้นนะครับสิ่งนี้จึงชี้ชัดเจนโดยรูปธรรมว่า ปราสาทตาควายนะครับเป็นของคนไทยนะครับและก็จะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานแสนนานครับคุณผู้ชม